ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข แม่นางนะคะ แม่นางโค้งสุดท้ายนี่นนทิยาปล่อยไปแล้วคลิปแรกกับคลิปสองนะคะ คลิปนี้จะเป็นโค้งสองนะคะ หลังจากปล่อยเลขโค้งสองนะคะ คลิปสองไปแล้วนะคะสามตัวสองตัวแม่นางปล่อยไปแล้วนะคะงวดที่ผ่านมานี่เข้าสองสองเจ็ดตรงๆ หลังจากปล่อยไปแล้วเพิ่นฝันว่าเพิ่นฝันว่ามีคนมายัดเยียดทองให้เพิ่นนะคะ เพิ่นบอกว่าบ่แม่นของเพิ่นเขาก็ยัดเยียดให้นะคะ เพิ่นก็ย่านตำรวจมาจับนะคะ ยัดเยียดทองให้เอาทองมาให้นะคะนนทิยาว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ฝันดีเพิ่นบอกว่าบ่รู้ว่าดีบ่ดีฝันว่ามีคนเอาทองมาให้ยัดเยียดให้นะคะ ตัวเลขที่เพิ่นปล่อยไป สรุปเลยนะคะ ในคลิปนี้จะเป็นตัวใดที่เพิ่นปล่อยไปทั้งคลิปแรกคลิปสองนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์กับแม่นางนะคะ แม่นางโค้งสองห้ามลืมนะคะ
ฮัลโหลค่ะ
แม่นางหวัดดีค่ะ
ค่ะ
แม่สะดวกคุยอยู่บ่ค่ะ
ค่ะ
เอฟ ซี บางท่านบางคนเพิ่นก็บ่เห็นคลิปโค้งสุดท้ายนนทิยาก็บ่เข้าใจเพราะว่าก็ปล่อยแตะหลายมื้อแล้วนะคะ คลิปแรก
จ้ะ
อ่ากับโค้งสุดท้าย มันก็เลขบ่คือกัน บางคนก็เห็นแต่คลิปแรกโค้งสุดท้ายบ่เห็น
จ้ะ
อาจารย์เพิ่นว่าจังใดคะแม่ใกล้มื้อมาแล้วอีกบ่กี่มื้อเลขก็ออกแล้วเพิ่นเปลี่ยนแปลงตัวเลขบ่
จ้ะ บ่เพิ่นบ่เปลี่ยนแต่แบบนั้นล่ะจ้ะ
อ่าแบบนั้นแบบใดแม่ เว้าตัวเลขอีกรอบได้บ่เพราะว่า เอฟ ซี บางท่านบางคนเพิ่นบ่เห็นคลิป
จ้ะจ้ะ
เพราะว่านนทิยาก็ลงไปแต่หลายมื้อแล้วย่าน เอฟ ซี เพิ่นลืมนะคะ บางคนก็ลืมเวลาเลขออกมาแล้วก็จะว่าโอ้แคปไว้แล้วแต่ลืมสินะคะ เอาเอาร่วมกันเลยทั้งเอาไปสรุปคลิปสุดท้ายเลยค่ะแม่
จ้ะ จ้ะ
ฝันดีบ่ปล่อยเลขลงแล้วฝันดีบ่
เอาว่าฝันแปลกๆคือกันน่ะจะไม่รู้ว่าสิเป็นจังไดนนทิยา
ฝันจังไดแม่ฝันแปลก
แม่น่ะฝันว่า ฝันว่าเขามายัดทองใส่มือให้ให้เป็นผู้ต้องหาแม่
ๆอู้
แบบนี้เลย
บ่แปลกดอกแม่ฝันดีแล้วแหละ
ยัดใส่เต็มมือเลยบอกจับให้ได้เลยนี่นะผู้ต้องหานั่นที่แม่บ่ได้เป็นนะเขาจะให้จับแม่ให้ได้นะเอาเอาทองมายัดใส่นะฝันแปลกๆทุกหมดนี้
อืม ยัดยัดเยียดทองให้บ่คะแม่
ยัดเขายัดเยียดทองให้เขาให้ให้ให้ตำรวจมาจับมาหาเขาว่าลักทองอย่างสีนะแม่ฝันแปลกๆงวดนี้
อื ม เอาทองมาให้ยัด
จะเป็นจังไงเนาะ
คล้ายๆว่าบ่ได้เป็นผู้ไปลักทอง แต่ว่าคนอื่นลักทองมาแล้วเอามาใส่มือให้ ให้
จ้ะเขา
ให้
พยายามยัดให้บ่ให้ออกแม่ดิ้นบ่ได้เดี๋ยวมันยัดให้แม่ว่าบ่แม่บ่เอาแม่บ่ได้เป็นคนรักแม่วาจังซี่นะ
อืมบ่แม่นเลขอัน
มันต้องว่าต้องยัดให้ได้ยัดให้ได้ว่าเดี๋ยวมันจะเป็นจังไดเนาะว่ามันสิเข้าบ่เนาะงวดนี้
บ่แม่นเลขสิเข้าบ่แม่บ่แม่นเลขสิเข้าแล้วสิมีส่วนร่วมกับอาจารย์บ่
บ่รู้ บ่รู้คือกันมันสิเป็นจังได อาจารย์ก็แต่แค่นั้นแหละ
คันเลขเขานี่ก็เพิ่นก็ต้องให้อาจารย์นำให้แม่นำเพราะว่าถ้าถ้าถ้าแม่บ่ได้เป็นสะพานบุญนนทิยาก็บ่สามารถรู้จักอาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นบ่ค่อยมีเวลาแม่นบ่คะแม่
บ่ค่อยมีเวลาดอกแต่ว่า
อืมแต่ว่าเพิ่นก็ให้แนวทางมา
ฟังด้วยแม่สิเว้าให้ฟังแต่
อ่าเว้าค่ะเว้า
ตั้งแต่งวดแปดที่สามแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
มันก็เข้าตรงๆบัดนี้ก็มาแปดหกสามมันก็เข้าตรงๆมันบ่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้มันก็มามันมาอหยังงูเจ็ดศูนย์ศูนย์น่ะมันเข้าสองตัว
ค่ะ
แล้วก็มาไอ้เจ็ดเจ็ดขาเจ็ดเจ็ดมันเข้าสองตัวบ่ล่ะบัดนี้มันก็มาเก้าสี่สองศูนย์เก้ามันก็เข้าตรงๆบัดนี้
ค่ะ
บัดนี้มันก็มาไอ้แปดเฮ้ยห้าสามหกมันเข้าโตขึ้นบ่ล่ะ
ค่ะ มันออก อ่าห้าหกสาม
ห้าหกสามบัดนี้ที่นี่มันก็มาไอ้ศูนย์แปดห้านี่โต๊ะเพราะว่าแม่แม่เพราะว่าเพิ่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นเพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้กันนะจริงๆมันกันสองแต้มมันบ่ล่ะ
ค่ะ
แต่การสองแต้มมันก็จะถูกเลขสองตัวแต่ว่างวดศูนย์แปดห้ารุดก็มาเข้าไอ้สองสองเจ็ดนี่บ่งวดจะเป็นยังไงนนทิยาเอ้ยวะ
เอาแม่เว้าเลขดูแม่ เอฟ ซี เพิ่นบ่เห็นบางคนบ่เห็น สามโตว
ทางทางบน
บน
วิ่งแปดกับเก้า
เดี๋ยวเด้อค่ะ วิ่งแปดกับเก้า
เน้นที่เก้า
เน้นเลขเก้า
สามตัว
สามตัวบน
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
กันสองเอ้ยศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เอาเลขล่างไปนี้
เดี๋ยวค่ะ เน้น เน้นศูนย์เก้าสามกันศูนย์เก้าสอง
จ้ะ จ้ะ
อ่างวดที่ผ่านมานี่เขาตกกันอ่าเลขเลขสองตัวนี่เพื่อนให้ตัดเก้าสองเก้าสามมันบ่แม่
ปดกปดกให้ตัดเก้าสองเก้าสามศูนย์เก้าไปปานนั้นแบบมันมันจะมันจะเป็นมันว่าต้องไปตัดให้เขาเราเขาตัดเองอะเอฟซีเขาจะว่าเขามักศูนย์เก้าสองเขาก็ติตัดเองนะนนทยาแต่ถ้ามักศูนย์เก้าสามเขาก็ติตัดเองไม่สุดกันนะ
อ๋อเก้า ตัดแล้วแม่ ตัดแล้วแล้วข้างล่าง
ข้างล่างค่ะสี่กับเจ็ด
ข้างล่างวิ่งสี่กับเจ็ด
เน้นเน้นเจ็ด
เน้นเลขเจ็ด
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
เจ็ด เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
กันเจ็ดเจ็ด
กันเจ็ดเจ็ด
เน้นเจ็ดห้า
เน้นที่เจ็ดห้า กันที่เจ็ดเจ็ด
แล้วน้องสยาก็ซื้อเดี๋ยวเดี๋ยวจะซื้อตอนแต่ว่าแม่ว่ามันมันมันสิจังไงมันสิรุดอีกเพราะมันรุดศูนย์แปดห้านะแม่ว่าแม่ก็ย่านมันรุดจริงๆนะมันเข้ามาหลาย
เลขมีเขาไม่รุดค่ะแม่ ฝันดีปานนี้บ่รุดดอกนนทิยาบ่ซื้อแล้วค่ะบ่ซื้อเลขหลายท่านหลายคนอยู่ว่าอนนทิยาอย่าซื้อนะ <laughs> ถ้านนทิยาซื้อมันจะไม่ออกหนูกับปฏิญาณคือกันหนูบ่ซื้อหนูจะนั่งเบิ่งให้มันออก
แต่ว่าไอ้นี่ไอ้ แต่ว่าแม่ฝัน ตั้งแต่ปล่อยคลิปมาบ่เคยฝันฝันมีฝันงวดนี่แหละฝันแปลกฝันว่าเขาเป็นยัดต้องไงว่าแม่เป็นผู้ต้องหาแม่บอกมันบ่เอาแม่บ่เป็นจังซี่นะ
อื ม
ต้องเป็นให้ได้ต้องเป็นให้ได้ต้องจับไปให้ได้เขาว่านะ
อืม อืมฝัน
โอ้ฝันแปลกๆแต่เนาะสิเด็กที่เขาบ่น้องงอน
ผู้หญิงหรือผู้ชายคะผู้หญิงหรือผู้ชายเอาทองมายัดใส่มือให้
ใช่
ผู้ชายอืม
รู้สึกว่ามาหลายคนคือกันเลยสิมาจับแม่นะให้แม่เป็นผู้ต้องหาให้ได้ต้องยัดเลย
โอ้คันเพิ่นโชคดีเพิ่นก็ เอฟ ซี ค่ะเพิ่นโชคดีเพิ่นก็แบ่งปัน กับเขาเท่าที่ว่าแม่บ่ได้เป็นผู้คำนวณเลขเนาะเพิ่นก็ต้องแบ่งให้แม่นำแบ่งให้อาจารย์ก็ต้องแบ่งให้แม่นำนั่นล่ะ
บ่บ่ได้เป็นหรอก ก็แกสอนแม่อยู่แม่บ่เป็น เออเขาแกเคยสอนแม่แม่บ่เป็นแต่ว่าถูก
ค่ะ
แต่ถูกมากๆก็จะเป็นปอบก็เอาหรอกบอก
<laughs> เพิ่นนี่บ่เพิ่น
ไม่แต่ก่อนแก
ค่ะ
แต่ก่อนแกถูกถูกประจำเนี่ยแต่ว่าแกไปซื้อ แกไปซื้อเลยแกขบวนแกไปซื้อมันดูหูซื้อบ่เขาเพราะแกบ่ซื้อมันเก่าตลอดมันพยามัน
แม่น
มันเป็นเด็กคำนวณมันบ่แม่นเด็กฝันมันมันบ่ตรงกับผู้ใดทั้งนั้นนะเด็กอะเป็นเด็กคำนวณนะแต่ละอาจารย์บ่สูตรมันบ่คือกันนั่นนะ
อืม มันสิมี สูตรบ่คือกัน มันสิมีเคสอยู่ว่า
เห็นว่าตัวเลขแปลกๆบ่คือหมู่เห็นบ่
ค่ะบ่คือหมู่เพิ่นว่าอาจารย์เฮ็ดน่ะซื้อบ่ได้ซื้อแล้วมันจะเคลื่อนจะบ่ออกเขาเจ้าสิมีตำราของเขาเจ้าอยู่
มันเลขแบบ ซื้อแล้วก็ออกเลยแหละแต่ว่าซื้อเขาปั๊บปั๊บปั๊บแกว่าแต่แกซะแกซื้อเนี่ยแกรวยแล้วแกว่าแต่ว่าเวลาซื้อบ่ออกอีหลีแต่ว่าเป็นก็เว้นงวดสองงวดที่ศูนย์แปดห้าแล้วก็สิยาวแต่แต่แม่กลัวมันยันมันหลุดอีกนะงวดนี้
อืม แต่ว่าเลขเพิ่นนี่ค่ะถ้าเป็นเลขข้างบนนี่บ่เกินสองคู่แม่นบ่ค่ะแม่
เขาอยู่ประมาณนั้นเด้บางทีก็ก้อนให้คู่เดียวนี่วันใดงวดใดถ้าคำนวณออกมาคือว่าเด็กมันบ่ตรงก็ไปอีกวิ่งจังสิได้ได้ตัวกันนำนั่นนะ
ก็ ค่ะ
แต่คำนวณออกมาทำตรงเลขวิ่งกับชุดเดียวมีแต่ชุดเดียวเล่นเรียกบ่เคยหลายชุดแต่ว่าสองศูนย์เก้ากับชุดเดียวนี่แปดสี่สามแปดหกสามกับชุดเดียวช่วงนั้นเขาซื้อกัน
อื ม
ไอ้นี่แม่ไปซื้อแล้วเขาบอกให้ซื้อ
แล้วงวดนี้งวดนี้
แล้วก็มันที่ยาอยู่แถวบ้านเขาบอกให้ซื้อ
งวดนี้แม่ซื้อไว้ไป
เขาบอกให้ซื้อเขาให้ซื้อสิบบาทคล้ายๆเอาของแม่ไปเป็นอันนั้นนะ แต่ถ้าว่าแม่ซื้อไปสิบบาทก็จะไปปิดจังซี่นะ
อ๋อเพิ่น อ๋อเพิ่นบ่ให้แม่ซื้อหลายซื้อบ่เกินสิบบาท
เออแล้วเราเอาเลขแม่ไปไปปิดจังซี่ไปลงว่าเลขปิดลับจังซั่นน่ะ
ค่ะ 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 อ๋อ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว
สิบบาทเอ้ยหมดทีเดียว
อาจารย์นี่ก็ซื้อบ่ได้เลย คนที่ซื้อได้ก็คือ เอฟ ซี แม่นบ่ค่ะ <laughs> นนทิยาก็สิบ่ซื้อเอฟซีขอร้องบ่ให้ซื้อ
แม่ซื้อแต่คนเดียวนี่แม่ซื้อได้ เพราะแม่
บ่ซื้อ
โอ้โหว่าแม่มาจากที่ไหนเพราะไปซื้อเขาก็บอกขายให้ ไม่อยากขายให้นะขายให้แค่สิบบาท
อื
เพราะนั้นแม่เห็น
ม
เพราะคนอื่นเขาบอกว่า เขาไปซื้อที่กันแต่เขาเอาเด็กแม่ไปปิดนั่นนะ
อืม
ปิดหลักตั้งแต่ร้านโนนที่แม่ก็บ่เข้าใจที่กันจะให้แม่สิบบาทจังซี่นะ
เพิ่นให้ซื้อน้อย
ให้ซื้อน้อยๆวันเขาก็ขึ้นเลยเขาก็สิเขาสิลงไปเลยเลขปิดลับจังซี่นะ
ๆค่ะ
แม่ก็บ่เข้าใจคือกันแม่ก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่บ่ถือแค่เตือ
ค่ะ ค่ะ อ้าว ขอบคุณแม่นางหลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางนะคะ งวดนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของแม่นางนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าให้ถูกหกแปดให้ถูกทั้งปีเลยแต่ว่าถูกมั่งถูกมั่งก็ยังดีกว่าบ่ถูกเนาะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่นางนะคะ ย้ำอีกแล้วนะคะ เป็นโค้งสองนะคะ โค้งสองย้ำตัวเลข ห้ามลืม ห้ามลืมนะคะ อย่าลืม ห้ามลืมนะคะ บางท่านบางคนก็เห็นแต่คลิปแรก คลิปโค้งสุดท้ายบ่เห็นนนทิยาก็บ่เข้าใจนะคะ นนทิยาปล่อยไปคลิปแรกรู้สึกว่าจะคนดูอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น นะคะ ช่องนนทิยาห้าเก้าหรือช่องนนทิยาพารวยนะคะ แปดหมื่น เก้าหมื่น ประมาณนี้นะคะ คลิปโค้งสุดท้ายกับประมาณเก้านะคะ ยอดวิวนะคะ แต่ว่านนทิยาของใจพี่น้องของใจนะคะ เพจที่จะมีเพจปลอมนนทิยาห้าเก้าเพจปลอมนะคะ เอฟ ซี มันก็ส่งไลน์มาให้เบิ่งนะคะ คนดูอยู่ที่สามแสนเจ็ด เพิ่นบ่ได้ไปหาคลิปนะคะ นั่งอยู่บ้านเฉยๆ มีแต่นนทิยาเป็นคนทำงานนะคะ สื่อสารเอาแนวทางมาให้ลงเพิ่นก็อันคลิปใดดีคลิปใดขึ้นแน่เพิ่นก็ดูดไปลงช่องเพจปลอมของเพิ่นเอ่อเพจปลอมนนทิยาห้าเก้ามีฮอตโลโก้พี่น้อง คนเบิ่งอยู่สามแสนเจ็ดแต่ว่านนทิยาทำงานจริงๆ คนดูไม่ถึงแสนนะคะ คลิปดีมันได้กันหน่อยที่จะถึงแสนนะคะ แต่ว่าเพจปลอมนี่หากินง่ายมากนะคะ เป็นยังก็เป็นแบบนี้นนทิยาก็บ่เข้าใจนะคะ เอาเปรียบเหลือเกินนะคะทำงานง่ายมากนะคะ คุณไม่ได้ไปทำงานที่ไหนเลยนั่งดูดคลิปคนนู้นคนนี้ไม่เข้าใจว่าคุณทำเพื่ออะไรทำทำไมหากินง่ายมักง่ายแท้นะคะ นนทิยาก็จะอธิบายแนวทางของแม่นางอีกรอบนะคะ ห้ามลืมแม่นางฝันนะคะ หลังจากปล่อยคลิปไปแล้วคลิปแรกกับคลิปโค้งสุดท้ายนะคะ อันนี้คลิปนี้โค้งสองย้ำตัวเลขนะคะ เพิ่นฝันว่ามีคนมายัดเยียดทองให้เพิ่น ยัดใส่มือให้เพิ่นนะคะ เพิ่นก็ย่านตำรวจมาจับเพิ่นบ่ได้เป็นผู้เอาทองมากลับได้ทองนะคะ เลขที่ปล่อยไปคลิปโค้งสุดท้ายกับคลิปแรกสรุปลงน้ำกันนะคะ คลิปแรกมันจะเป็น ศูนย์เก้าสาม นะคะ คลิปโค้งสุดท้ายนี่จะมี ศูนย์เก้าสาม ศูนย์เก้าสอง เป็นตัวกัน งวดที่ผ่านมานี่เขาสองสองเจ็ดเขาชุดกันนะคะ นะคะ เลขสองตัวบนจะตัดให้ เก้าสาม เก้าสอง แล้วก็ ศูนย์เก้า นะคะ สำหรับข้างล่างนะคะ ข้างล่างนี่ก็ เป็นเลขวิ่งเลขแล่นวิ่งสี่กับเจ็ดนะคะ เน้นที่เลขเจ็ดนะคะ จับคู่เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้านะคะ เจ็ดห้าเป็นตัวเน้น เจ็ดเจ็ดเป็นตัวกันนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่จะมีซ้ำนี่นะคะ นะคะ บางท่านบางคนก็ว่านนทิยาโชว์ตัวเลขบ่เห็นหมดนะคะ นนทิยาจะลงอยู่สองช่องเด้อค่ะ ช่องนนทิยาพารวย นนทิยาห้าเก้านะคะ ติดตามได้ทางช่อง YouTube นะคะ ของจริงแน่นอน ถ้าในเพจนี้ เพจนนทิยาห้าเก้าเป็นเพจปลอมนะคะ เพจปลอมดูดคลิปคนนู้นคนนี้ไปลงนะคะ ขอความกรุณากับ เอฟ ซี นะคะ มาดูที่ช่องนนทิยาพารวย นนทิยาห้าเก้านางช่อง YouTube เท่านั้นนะคะ นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีในทางของแม่นางนะคะ โค้งสุดท้ายโค้งสองนะคะ